โรงเรียนบ้านห้วยยาง จัดตั้งเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยอาศัยวัดบุรพาบ้านห้วยยาง เป็นสถานที่เรียน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ได้ย้ายจากศาลาวัดมาสร้างเป็นเอกเทศในที่ดินของโรงเรียน ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยแปดสิบหก หมู่ สิบเอ็ด ตำบลหัวนา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา ถึงมัธยมศึกษาตอนต้น เขตพื้นที่บริการของโรงเรียน ห้า หมู่บ้าน หมู่ สิบเอ็ด บ้านห้วยยาง หมู่ สอง บ้านบาก หมู่ สิบ บ้านดอนโดก หมู่ สิบสาม บ้านน้อยนาเหล่า และหมู่ เก้า บ้านภูเขาเงิน บริหารงานโดย
สวัสดีครับ ผมนายสราวุฒิศรีเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยยาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คน ผู้บริหารและข้าราชการครู สิบห้า คน ครูอัตราจ้าง สาม คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน พนักงานธุรการ หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราว สองคน มีนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ซึ่งโรงเรียนบ้านห้วยยางได้จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการประสานชุมชน ดำรงตนมีระเบียบวินัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่มาตรฐานสากล โรงเรียนบ้านห้วยยางยังส่งเสริมผู้เรียนในด้านคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ หลักความเป็นธรรม วิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาผู้เรียนในการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิชาการ เทคโนโลยี ศิลปะ ภาษา ดนตรี กีฬา รวมถึงพัฒนาอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายเพื่อพัฒนาการศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยยางได้จัดกิจกรรมส่งเสริมผู้เรียนอย่างหลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และปฏิบัติตามความถนัดของตนเอง กิจกรรมกีฬาสีเพื่อส่งเสริมความสามัคคีและน้ำใจนักกีฬาให้กับนักเรียน กิจกรรมวันสุนทรภู่ส่งเสริมให้นักเรียนรักภาษาไทย กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เพื่อให้นักเรียนห่างไกลยาเสพติด กิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน เพื่อส่งเสริมประชาธิปไตยให้กับนักเรียน กิจกรรมวันไหว้ครู เพื่อให้นักเรียนเกิดความกตัญญูกตเวที กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสาช่วยเหลือชุมชน กิจกรรมโครงงานอาชีพ ประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์ เพื่อฝึกทักษะอาชีพของนักเรียน กิจกรรมสภานักเรียน เพื่อฝึกภาวะความเป็นผู้นำ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ และสร้างชื่อเสียงเกียรติยศให้แก่โรงเรียน ได้รับการประกันภายนอกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้ระดับดีทุกมาตรฐาน จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและรับรองคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน นางสาวสิรินรัตน์นันทรักษ์ ผ่านการประเมิน แปดสิบ คะแนนขึ้นไป การประกวดห้องเรียนคุณภาพ ประถมศึกษา นายสราวุฒิศรีเจริญ ได้รับรางวัล ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวระพีพรป้องพันธ์ ได้รับรางวัล ครูอัตราจ้างดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยยางได้รับรางวัลระดับทอง ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง การบริหารจัดการและดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อย่างมีคุณภาพและต่อเนื่อง ผลงานนักเรียนที่ได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา และจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เด็กหญิงช่อผกาแดงโสภา ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันกิจกรรมการอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้เทคนิคบันไดหกขั้น ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม เด็กหญิงยานัชรายืนนาน ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันกิจกรรมการแต่งคำประพันธ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม เด็กชายปรมินทร์กล้าหาญ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันกิจกรรมการกล่าวสุนทรพจน์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม เด็กหญิงพลอยวลินทร์พิสิทธิ์บรรณากร ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันกิจกรรมการเขียนเรียงความ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม เด็กชายธนโชติมงคลเลิศ มีคะแนนผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน การทดสอบความรู้ความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ หรือ เอ็น ที คะแนนสูงสุด ด้านความสามารถคณิตศาสตร์ หนึ่งร้อย คะแนน ผลการดำเนินงานและความสำเร็จของโรงเรียนบ้านห้วยยาง นำไปสู่ความพัฒนา และส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนในทุกๆด้าน เพื่อให้เป็นพลเมืองที่ดี และมีคุณภาพของประเทศชาติต่อไป